ท่านพ่อ ท่านพ่อท่านพ่อท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮีย
พี่เกาข้าขอร้องล่ะอย่าฆ่าเราสองพ่อลูกเลย พ่อข้าไม่คิดจะฆ่าพี่พ่อข้าไม่คิดจะฆ่าพี่เลยจริงๆนะพี่เกาขอร้องล่ะเห็นแก่ที่ข้าเคยช่วยชีวิตพี่เอาไว้ ขอร้องปล่อยพวกเราไปเถอะพี่เกา พี่เกาอย่านะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรตอนข้าเห็นเขาครั้งแรก ข้าก็ชอบเขาแล้ว ข้าไม่สนใจว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ข้าหวังเพียงว่าต่อไปข้าจะได้อยู่กับเขา ตอนที่ช่วยเขา ข้าเห็นมือของเขากำของชิ้นหนึ่งเอาไว้แน่น ก็คือกุญแจดอกนี้ ข้ารู้ว่า กุญแจดอกนี้สำคัญกับเขามาก หลังจากอยู่ด้วยกันข้าก็รู้ว่าเขาไม่ใช่เป็นคนธรรมดา ข้ากลัวว่าสักวันหนึ่งเขาจะทิ้งข้าไป เพื่อรั้งเขาเอาไว้ ข้าจึงตัดสินใจเก็บกุญแจดอกนี้เอาไว้กับตัวเอง เพราะข้าอยากให้เขาอยู่เคียงข้างข้าทั้งชีวิต
เจ้าฟังให้ดีนะเหลียงปีข้าจะไม่แพ้ให้เจ้าอีกแล้ว ข้าจะกลับฝอซาน ท้าประลองกับเจ้า ข้าต้องชนะเจ้าให้ได้
ขอโทษนะ ที่ทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงข้าข้าต้องขอโทษจริงๆ ข้าคิดได้แล้วเพราะฉะนั้นข้าต้องไปจากที่นี่สักระยะหนึ่งไปตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ พวกเจ้าไม่ต้องตามหาข้าข้าอาจจะกลับฝอซานหรืออาจจะไปที่อื่น สรุปแล้วข้าไปตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วข้าจะติดต่อกับพวกเจ้าเอง มีอีกนะเซียวมันโถ ข้ารู้ว่าเจ้าคิดถึงเต้าหู้กับอาฉายเป็นอย่างมากถ้าเจ้าคิดถึงพวกเขาก็กลับฝอซานเถอะไม่ต้องเป็นห่วงข้า
ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว เจ้าไปที่ไหนกันแน่
คุณหมอ คุณมีเรื่องในใจใช่เปล่า
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ
ถ้าคุณไม่คิดเรื่องอื่น แล้วทำไมผมเป็นมัมมี่อย่างเงี้ย
อ๋อ ขอโทษ ผมขอโทษนะครับ
เออคุณหมอ พวกเรามารักษาโรค ถ้าคุณมีเรื่องในใจต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นจะรักษาพวกเราได้ยังไงอะ
นี่ ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนี้
เปล่าซะหน่อย
เปล่าเหรอคิดถึงซินหยีอีกแล้วดิ
แล้วยังไงล่ะ เราคงเป็นไปไม่ได้แล้ว และข้าก็ไม่อยากเสียเวลาอีกแล้ว
จะไปรู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้ได้ไงว่าเป็นไปไม่ได้
แต่ซินหยีป่วยเป็นโรค ถ้าหากว่าเราฝืนอยู่ด้วยกัน คงไม่มีความสุข
คุณชายชุนจะเป็นหมอไม่ใช่เหรอ
ใช่สิ แล้วยังไง
งั้นตอนที่รักษาคนไข้ เจ้าเลือกได้หรือเปล่า
ก็เลือกไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเจ้ารู้ว่ามีคนไข้คนหนึ่งไม่สามารถรักษาได้แล้วเจ้าจะรักษาเขาไหม
ต้องรักษาอยู่แล้ว นี่เป็นจรรยาบรรณแพทย์ ต่อให้ข้ารู้ว่าคนไข้คนนี้รักษาไม่ได้ ข้าก็ไม่เลิกล้ม ตอนที่พวกเรารักษาคนไข้ จะต้องพยายามสุดความสามารถเพื่อรักษาคนไข้ให้หาย
อืม ก็นั่นน่ะสิ เจ้าก็พูดอย่างชัดเจนแล้วก่อนที่เจ้าจะทำอะไร คงไม่จำเป็นต้องรู้ผลอย่างเดียว ขอให้เจ้าคิดว่าเรื่องที่ทำอะถูกต้องก็ทำไปให้เต็มที่ ทำไมเจ้าไม่เอาหลักการของความเป็นหมอมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของเจ้ากับซินหยีล่ะ
แต่ว่า ถ้าหากเรื่องนี้ไม่มีผลล่ะ จะทำยังไง
ก็เท่ากับว่าเจ้าได้ทำเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้ผลแต่ว่ามีคุณค่า
เฮ้ยจะไม่เข้าใจหรอกต้าเป่า
ข้าไม่เข้าใจอ่ะคนที่อยู่ในร้านถือว่าข้าน่ะเข้าใจที่สุดแล้วเจ้าเป็นแบบนี้นางก็เป็นแบบนี้
ใครเหรอ
นี่ดูสิ ตั้งแต่พี่ใหญ่ของเจ้าจากไป นางก็เป็นเหมือนซากศพที่เดินได้ ไร้จิตวิญญาณนี่ หรือว่าชาวฝอซานเป็นแบบนี้ทุกคนน่ะ อืม ให้ ให้เจ้าลางานก็ได้นะ
ลางานเหรอ
เจ้านั่งรอแบบนี้ทุกวันมันไม่ใช่ทางออกที่ดี อืมเนี่ย ข้ามีเงินนิดหน่อย ไปตามหาคุณชายปี่เถอะ กินต่อละ
แต่ข้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
อืมเจ้าต้องรู้อยู่แล้วเสี่ยวมันโถ ข้าเชื่อว่ามีแต่เจ้าที่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ไปตามหาเขาเถอะ ถ้าเจ้าอยากตามหาเขาต้องหาเขาเจอแน่นอน รีบกินบะหมี่ให้หมด แล้วนอนพักให้เต็มอิ่มนะพรุ่งนี้ก็ไปตามหาคนที่เจ้าคิดถึงอ่ะ เข้าใจ
อืมขอบคุณ
ไง รีบกินเถอะเย็นหมดแล้วเนี่ย อืม
ลาก่อนฟางหยี
ฮะ เหลียงชุน ดึกมากแล้วทำไมยังไม่นอนอีกอะ อ่านอะไรอยู่อะ เตรียมตัวสอบอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมฉันไม่รู้อะ
เปล่านี่ฉันกำลังหาข้อมูล
อืม หาข้อมูลเหรอดึกป่านนี้ยังหาข้อมูลอะไรอีกอะเฮ้ย
ฉันหาประวัติของผู้ที่ป่วยเป็นโรคหลายบุคลิก
ฮะโรคอะไรนะ
โรคหลายบุคลิกทับซ้อน
โอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย แล้วนายหาเจอหรือยัง นี่ โรคนี้เหมือนเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพจิตนะ พวกเราเรียนแพทยศาสตร์นี่ต้องเรียนหลักสูตรนี้ด้วยเหรอ
นายไม่ต้องเรียนหรอก เพื่อนฉันคนหนึ่งป่วยเป็นโรคนี้ฉันหาข้อมูลเพื่อรักษาเขา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย นี่เหลียงชุน เรื่องแบบนี้อย่าไปจริงจังกับมันมากนัก ระวังให้ดี นายจะเป็นบ้ากับมัน โอ้ อืม
นายไม่ต้องสนใจฉันหรอกนอนไปเถอะ
ฮะเอ๊ะ โอ้ย อุตส่าห์เตือนทำดีไม่ได้ดีฮะ
หาเจอแล้ว ในที่สุดฉันก็หาเจอแล้ว ฉันหาเจอแล้ว นี่
อืมอะไรอ่ะ
ลุกขึ้นสิฉันหาเจอแล้วหาเจอแล้วลุกขึ้น
อ๋อ ฮะอะไร
ดูนี่สิฉันหาเจอแล้วฉันหาเจอแล้ว
อืม อืมอะไรหาอะไรเจอ
ฉันหาเจอแล้ว ท่านผอ. ให้ผมรักษาซินหยีเถอะผมมั่นใจรักษาเธอหายแน่
ว่าไงนะ คุณจะรักษาเธอกันเหรอ
อืม
เหลียงชุน หวังว่าคุณพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบนะ
ท่านเชื่อผมเถอะ ผมมั่นใจว่าผมรักษาเธอหายได้แน่นอน รับปากผมนะครับ รับปากผมสิ ขอบคุณท่านผอ.
นี่คุณอีกแล้วเหรอ มาทำอะไร อยากจะบอกว่าฉันเป็นซินหยีคนนั้นใช่ไหม
ผมรู้ว่าคุณคือหลินเซาจิน
คุณเชื่อแล้วว่าฉันคือหลินเซาจิน
เราเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันใหม่ดีมะ
ว่าไงนะ คุณอยากเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ
เซาจิน ให้โอกาสผมสักครั้งได้ไหมครับ
คนอย่างฉันคบลำบากนะ คุณกล้าเป็นเพื่อนกับฉันเหรอ
นั่นเป็นแค่บุคลิกภาพภายนอกผมรู้ว่าคุณมีจิตใจที่ดีงาม งั้นเอางี้นะนับจากนี้ไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ผมชื่อเหลียงชุนเป็นหมอฝึกหัด
ฉันหลินเซาจิน เหลียงชุน ทำไมพาฉันมาที่นี่ล่ะ
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่อยากเดินเล่นกับคุณ ถนนเส้นนี้ผมมาวิ่งออกกำลังกายทุกวัน มีครั้งหนึ่ง ถูกผู้หญิงคนหนึ่งหัวเราะเยาะ เอาจริงสิ คุณชอบออกกำลังกายหรือเปล่า
ฉันไม่ชอบออกกำลังกายที่สุด
งั้น คุณชอบดื่มกาแฟมะ
ดื่มเป็นบางครั้ง
แถวเนี้ยมีร้านกาแฟร้านหนึ่งอร่อยมากไปดื่มกันเถอะ
อันนี้ ตามใจ
กาแฟร้านนี้อร่อยมาก
นี่ครับ ส่วนอันนี้ของคุณครับ ไม่ใส่นมเพิ่มน้ำตาลให้แล้วนะครับ
เหลียงชุน ช่วยบอกฉันหน่อยสิ นี่มันเรื่องอะไรกัน
ไม่นะ เขาอาจจะจำคนผิด
คุณเคยมากับผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
ฮะเซาจิน เซาจิน เซาจิน
เฮ้ยเหลียงชุน ตอนนี้เรามาตกลงกันก่อน ถ้าคุณอยากเป็นเพื่อนกับฉันหลินเซาจิน ต่อไปห้ามพาฉันไปสถานที่ที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น และห้ามพูดถึงเธอเด็ดขาด เข้าใจไหม ตอบฉันสิ
เข้าใจแล้ว
คุณชายปี นี่คือวิธีของเจ้าเหรอ
แล้วยังไงอะ
ไม่ได้นะคุณชายปี ก่อนแม่ข้าสิ้นบุญ เขามอบของสองอย่างให้กับข้าเป็นที่ระลึก หนึ่งก็คือหยกชิ้นนี้ ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง
เออนี่ นี่คือโอสถทิพย์อะไรของเจ้าใช่ไหมล่ะข้ารู้แล้วนะ จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสิถ้ามาจำนำหยกต้องจำนำโอสถทิพย์เลือกเอาสิ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรล่ะฮะ ถือว่าข้าขอยืมก่อนวันหลังค่อยคืนให้เจ้านะ
เจ้าอย่าหลอกข้านะ
ข้าเหลียงปีไม่เคยหลอกใคร หืมหืม
งั้นวันหน้าเจ้าต้องช่วยไถ่มันกลับมานะ
โถ่ข้าบอกแล้วว่าไม่ได้หลอกเจ้าเอามาเถอะนะ
โถ่เจ้าสาบานก่อนสิ
จะให้สาบานยังไงอะ
เอิง ถ้าเจ้าไม่ไถ่มันคืนมาขอให้ เหงาทั้งชีวิต
ว้าว เจ้าโหดร้ายมากเลยนะอืมเอาได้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 
เร็วๆสิ
ข้าขอสาบานว่าต่อไปถ้าข้าเหลียนปีไม่ไถ่หยกชิ้นนี้คือได้เสี่ยวมันโถแล้วก็ขอให้ข้า เหงาทั้งชีวิต พอใจยังอ่ะเอามาสิมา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 เอามานะเอามามามา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม
ยกมือขึ้นสูงหน่อย ตาต้องมองกำปั้น ซัดออกไปแรงๆเอ๊ะ ฮะ แม่นาง เจ้ามาได้ยังไง
อืม
เจ้ามาหาเหลียงปีเหรอ
ฮะเขาเคยมาที่นี่เหรอตอนนี้เขาอยู่ไหนอะ
ใช่แล้วเขาเคยมา แต่ว่าเขาไปตั้งนานแล้ว
งั้น เขามาหาเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ มาหาเจ้าทำไม
ตอนที่เขามาหาข้าเน่ะ ประมาณสามอาทิตย์ที่แล้ว เฮ้ย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ มาท้าประลองกับข้าเลย
อย่าเข้าใจผิดนะ ที่ข้ามาครั้งนี้มาหาเจ้าโดยเฉพาะ
มาหาข้าเลย อยากให้ข้าสอนวรยุทธ์กับเจ้า เหลียงปี เจ้ามาเยาะเย้ยข้าเลย
ทำไมพูดแบบนี้
ครั้งก่อนเจ้าชนะข้าก็จริงแต่ข้าช้างอาหนานยึดมั่นในหลักการของผู้ฝึกยุทธชนะคือชนะแพ้คือแพ้ ถูกต้องข้าเคยพ่ายแพ้ให้กับเจ้า ขอถามหน่อยในโลกใบนี้มีใครที่ให้คู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้สอนวรยุทธ์ให้กับตัวเอง เจ้ามาเยาะเย้ยข้าชัดๆเลย
เจ้าอย่าเข้าใจผิดนะ ที่ข้ามาหาเจ้าไม่ใช่มากราบเจ้าเป็นอาจารย์หรอก ข้าเพียงแต่ใช้ฐานะของเพื่อน แลกเปลี่ยนวิชายุทธกับเจ้าไม่มีเจตนาอื่นเลย
ทำไมเจ้าต้องทำแบบนี้
เพราะข้าต้องการลืมหย่งชุน
เจ้าหมายถึงหมัดหย่งชุนเหรอ
ใช่
เริ่มตั้งแต่วันนั้น เหลียงปีอยู่ในสำนักของข้าตลอด ฝึกวรยุทธ์กับข้าทุกๆวัน ข้าเห็นว่าเหลียงปีตั้งใจที่จะลบล้างหมัดหย่งชุนที่ฝึกมาก่อนหน้านี้ให้หมด เขาตั้งใจมาก บันทึกกระบวนท่าที่เขาฝึกมาเอาไว้ และเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนข้ายอมรับว่าเหลียงปีมีพรสวรรค์ทางด้านฝึกวรยุทธ์จริงๆ
ท่านี้ร้ายกาจมากอ๋อ
ท่านี้ แล้วจากนั้นก็ต่อด้วยท่านี้ เยอะเฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ยเยอะเฮ้ย เยอะ เฮ้ยเยอะ เมื่อสามวันก่อนเขามาบอกกับข้าว่าเขาต้องไปแล้ว จากนั้นเขาก็ไม่เคยกลับมาอีก
งั้น เขาเคยบอกเจ้าไหมว่าเขาไปที่ไหน
อืมเปล่า ข้าเคยถามเขาว่าคิดจะทำอะไรต่อไป เขาบอกว่ายังคิดไม่ออก แต่ว่าหลังจากเขาอยู่ฮ่องกงระยะหนึ่งเหมือนว่าเขาเริ่มมีเป้าหมายของตัวเอง
ก่อนจะไป เขาไม่ได้บอกอะไรกับเจ้าเหรอ
ไม่ได้บอกเลย แต่ข้าคิดว่าเขาอาจจะไปจากฮ่องกง
ไปจากฮ่องกงงั้นเขาจะไปไหนอะ
เสี่ยมันโถ เจ้ายังไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนแล้วข้าจะรู้ได้ยังไงล่ะ